แจกเงินหมื่นเป็นเงินสดโค้งสุดท้ายเฟสที่หนึ่งรอบสุดท้ายในการจ่ายเงินหากไม่ดำเนินการชวดสิทธิ์ในการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทปลายปีนี้แน่นอนค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะเคาะวันแจกเงินออกมาแล้วจากทางกระทรวงการคลังเป็นวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนของรอบการโอนซ้ำแล้วก็เป็นรอบสุดท้ายด้วยเพราะฉะนั้นนะคะฝากประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ถึงพี่น้องประชาชนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินสำคัญมากๆเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามแล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะรวมไปถึงความคืบหน้าล่าสุดในการเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สามและพี่น้องประชาชนหลายคนนะคะในกลุ่มเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนที่รอคอยแล้วก็ติดตามไร่ละ หนึ่งพัน บาทสรุปแล้วไร่ละ หนึ่งพัน บาทจะมีการเลื่อนออกไปอีกหรือไม่หรือจะนำเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เพื่ออนุมัติจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านค่ะวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดสามเรื่องเด่นด้วยกันนะคะแรกในวันนี้ค่ะในส่วนของการโอนซ้ำรอบสุดท้ายสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่หนึ่งนั่นก็คือกลุ่มเปราะบางผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าผู้พิการนะคะคุณผู้ชมที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินค่ะซึ่งรอบนี้นะคะมีพี่น้องประชาชนที่อยู่ในส่วนของกลุ่มตกหล่นประมาณ สี่หมื่น กว่ารายในส่วนของการเตรียมเงินโอนซ้ำกรมบัญชีกลางเคาะตารางการจ่ายเงินแล้วก็วันจ่ายเงินออกมาแล้วตรงกับวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ถือว่าเป็นรอบสุดท้ายในการโอนเงินใครที่รู้ตัวว่าตัวเองอยู่ในส่วนของกลุ่มแรกเฟสแรกกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็ผู้พิการที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ท่านเร่งรีบดำเนินการแก้ไขดังนี้ถ้าหากท่านเป็นผู้พิการค่ะที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนผู้พิการให้ไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะรวมไปถึงบัตรผู้พิการหมดอายุหรือว่าบัตรผู้พิการหายให้ดำเนินการให้เรียบร้อยภายในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทก้อนสุดท้ายปลายปีนี้ให้กับพี่น้องประชาชนในการใช้จ่ายแน่นอนและสำหรับพี่น้องประชาชนค่ะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านรู้ตัวว่าท่านยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะเพราะฉะนั้นให้ท่านไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนภายในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ให้เรียบร้อยในส่วนของทางกระทรวงการคลังเตรียมที่จะมีการโอนซ้ำรอบสุดท้ายสำหรับผู้ที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทในการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทผ่านบัญชีธนาคารแล้วก็เช็คบัญชีให้เรียบร้อยหากเกิดปัญหาว่าบัญชียังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์บัญชีธนาคารถูกปิดบัญชีนะคะไม่มีบัญชีธนาคารรวมไปถึงบัญชีไม่ถูกต้องไปดำเนินการให้เรียบร้อยซึ่งในส่วนของการจ่ายเงิน สิบเก้า ธันวาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้รอบสุดท้าย หนึ่งหมื่น บาท เงินหมื่นเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชี หากล่าช้าไม่ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินและก็ชวดสิทธิ์ในการรับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนค่ะคุณผู้ชมส่วนเรื่องที่สองการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สามวันนี้มีคลิปเสียงนะคะในการให้สัมภาษณ์จากท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ในการเดินหน้าเฟสสองแล้วก็เฟสสามเฟสสองนี่แจกเงินหมื่นเป็นเงินสดชัดเจนเคาะออกมาแล้วจากบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตอายุหกสิบปีขึ้นไปและลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐด้วยนะคะคุณผู้ชมส่วนการแจกเงินในส่วนของการรับเงินหมื่นเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมประมาณเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งไม่เกินวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในเฟสที่สองส่วนเฟสที่สามตารางการจ่ายเงินเคาะออกมาแล้วสองเดือนเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปติดตามคลิปเสียงจากท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์กันเลยค่ะ
กลุ่มที่ หนุ่มลงมาเนี่ยเราก็ต้องการที่จะให้เกิดไอ้ digital literacy ก็คือความคุ้นเคยความคุ้นชินกับเรื่องของเทคโนโลยีเป็นหลักนะครับก็เลยต้องรอในเฟสหน้าแล้วเฟสหน้าเนี่ย ก็จะดำเนินการในรูปแบบของระบบเอ่อ payment กลางเรากำลังพิจารณากันอยู่นะครับว่าหนึ่งก็คือก็ต้องมาดูเรื่องของการลงทะเบียนส่วนที่เหลือด้วยที่เป็นที่ที่เคยใช้คำว่า non smartphone เนี่ยก็ยังต้องดำเนินการอยู่ซึ่งเร็วๆนี้นะครับก็คงจะเร่งดำเนินการกันนะครับสองก็คือเมื่อเรารู้ตัวเลขทั้งหมดแล้วเราก็ดูงบประมาณที่เรามีเนี่ยจะบริหารจัดการอย่างไรนะครับตรงนั้นก็ดำเนินการได้อยู่ครับก็อย่างที่ได้ได้ได้แถลงข่าวไปนะครับในช่วง
ค่ะ อืม
ไม่เกินสิ้นมกราคมเนี่ย คาดว่าเร็วกว่าด้วยนะครับเราจะเร่งดำเนินการในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับที่ได้ผ่านการลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้น ไตรมาสสองก็คือช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนายนนะครับก็จะเป็นกลุ่มอื่นๆที่เหลือนะครับก็อดใจรอครับยืนยันอย่างนี้ครับว่าคนที่ลงทะเบียนทั้งหมดแล้วก็ผ่านเกณฑ์นะครับสุดท้ายเนี่ยเงินหมื่นก็ต้องถึงมือครบนะครับเราก็ต้องดำเนินการให้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ที่มาชี้แจงในประเด็นนี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบในส่วนของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สองแล้วก็เฟสที่สามส่วนเรื่องที่สามก็คือการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทซึ่งหลายคนก็รอคอยแล้วก็ติดตามว่าทางรัฐบาลจะเลื่อนออกไปอีกหรือไม่ซึ่งในส่วนของวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะคะจะมีการนำเข้าจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลภิญโญสินวัฒน์ในโครงการช่วยสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทต่อไร่ไม่เกินครัวเรือนละสิบไร่ค่ะใช้งบประมาณอยู่ที่ สามจุดแปด หมื่นล้านบาทซึ่งโครงการนี้จะนำเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ตามคำยืนยันนะคะเดี๋ยวเราไปตามค่ะ
วันเข้าจากโครงการ อังคารที่สามเนี่ยค่ะเข้าจากโครงการชะลอสินเชื่อ โครงการสินเชื่อชะลอการขายแล้วก็สินเชื่อรวบรวมข้าว ที่ของเกษตรนะคะที่เข้า ผ่านเรียบร้อย ก็เหลือไร่ละพันวันอังคารเขาบอกต้องรอความเห็นเวียนความเห็นหน่วยงานแล้วเขาบอกเขาอยู่ในนบคหมดเลย
อ๋อ
เขาบอกไม่ได้ต้องเป็นทางการอีกที
อ๋อร้อยละพันเข้าวัน
ค่ะ
เข้าวันอังคาร
อังคารนี้
อังคารหน้า
อังคารหน้า
อังคารที่
อังคารที่สามเนี่ยค่ะอังคารที่สาม
คาดว่าหวังว่า
อืมครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมถ้าหากไม่คาดเคลื่อนอะไรแบบไหนอย่างไรวันที่สามธันวาคมก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะนี่คือสามเรื่องเด่นที่นันนำมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ